สวัสดีครับผมสวัสดีแฟนๆ FC ช่างโลดทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ สบายดีเป็นยังพี่น้องฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยสุภูสุคน เมื่อสมองสุบอนด้วยครับเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่างโลดก็คือเก่าครับ พามาชมบรรยากาศโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกาคือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวนิพนธ์บ่อยู่ครับ ไปซื้อของมาสั่นครับ ไปซื้อของไปซื้ออุปกรณ์สี มาทานี่แหละครับพี่น้อง ส่วนทางด้านระเบียงมันก็ทาสีรองพื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ ทาสีแล้ว สีเทาอ่ำตามเลยครับ โอ้ เบิ่งเป็นระเบียบเรียบร้อยครับบาดเนี่ย ทำการทาโดยช่างนงครับผม ช่างนงหมวกแดงทาอยู่ผู้เดียวง้อมง้อมอยู่ครับผม อันนี้ทารอบสองเนาะ
ครับ
โอ้ บ่ธรรมดาดีนี่ ธรรมดาที่ไหนล่ะช่างโหนงอ่ะ <laughs> โอ้ ใส่ลูกกลิ้งตะแลนตะแลนตะแลนเลยครับ บ่ได้ใส่แป้ง อันป้ายยาก
ตะกี้ใส่แปรงนะครับ
แม่น ใส่แป้งตัวลอยตัวลอยแล้วเนาะโอเค
บ่รู้ติ
<laughs> โอ้ ลูกกลิ้งตัวแลนตัวแลนเอาเลย สบาย ได้ไวพร้อม แล้วก็บ่เป็นเส้นพร้อม แป้งทาสิเป็นเส้นขยะอยู่เนาะครับ พี่น้องเนาะ ส่วนทางด้านฝาบ้านก็ โปเก็บหัวน็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ วัสดุที่ทำการโปก็ เป็นอะคริลิกครับผม นี่ครับ วอลพุตตี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นอะคริลิกโป ยึดเกาะดีใช้งานง่ายสะดวกแห้งเร็วกลิ่นไม่ฉุน ผสมสาร ป้องกันราดำ บ่เฮ็ดให้สี ทับหน้าเหลือง เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมว่าซั่นครับ อันนี้ก็ หมดไปแล้ว2กระปุกครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นทำการโป้ ที่พื้นนำ แล้วก็โป้พื้นหมดแล้วก็ โป้ ตามฝา นะครับ ตามฝานี่ก็ เก็บหัวเป็กนะครับ นี่ครับ ก็เรียบเนียนดีครับพี่น้อง จากนั้นก็ เพิ่นก็สิใส่สี ทับหน้าอีกรอบนึงครับผม ใส่ สีทับหน้าแล้วก็ เฮ็ดให้ผิวเนียนครับ เฮ็ดให้บ่เห็นเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ วันนี้โปรรอบแรกครับพี่น้อง อาจจะยังอีกรอบหนึ่งครับ ยังอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ายังเห็นเป็นหลุมอยู่ รอบแรกจะเห็นเป็นหลุมอยู่ครับพี่น้องน้อยหนึ่ง พอรอบสองครับไปก็สิเต็มนะครับ เต็มแล้วก็สิทำการคัดครับต่อไป ทำการ คัดแล้วก็ ทาสีครับอันนี้ เก็บสี ส่วนสิเป็นสีได้นั่น ต้อง ถาบ่าวนิพนธ์ ต่อไปครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวนิพนธ์เป็นคนเลือกสีมาเอง นี่ก็รู้สึกว่าเพิ่นไปซื้อสีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ พุ่นละครับโกบอนเฮาพุ่นละที่เดิม โอ้อาหารปลา หมดไปแล้วกระสอบหนึ่งพุ่นละตัวนี่ โอ้กระสอบหนึ่งเหลือหน่อยเดียว นี่ครับ อาหารปลา CP อาหาร สมทบปลากินพืชขนาดใหญ่ว่าซั่น โอ้ โอ้ เหลืออยู่ขอนถุงน้อยเดียวครับพี่น้อง แสดงว่า กินหลายคือกันตัวนี่ปลาก็ได้น้อ นะครับ ปลาเพิ่น ปลาในบ่อ หรือว่าปลาในสระ ส่วนมากเป็นปลาตะเพียนครับพี่น้อง ปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนก็คือปลากินพืชครับพี่น้อง ปลากินพืชกินแหน กินตะไคร่น้ำ ครับบรรยากาศยามแลงก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 17 นาฬิกาครับ หรือว่า5 โมงแลงครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็บรรยากาศ ร้อนครับ อากาศร้อน บ่มีลมเลยครับ ดูปลายไม้ บ่ไหวโอนเลย ไม่มีลมเลยแม้แต่น้อย โอ้ ครับ บรรยากาศโดยรอบกะ ถือว่าอบอ้าวครับพี่น้อง เมืองช่างโหน่งทาสีครับ รอบสองนี่ก็พอแม่นบ่
สีเหลือครับ ว่ามันอยู่มันตากแดดตากฝน มันคืออาจจะให้ท่าหลายอยู่
อ๋อ
ท่าเพื่อไว้เลย
ฮึๆๆ เอาเผื่อไว้เลยติ โอ้
เหมือนท่าสองรอบครับ ปกติก็สองรอบขึ้น
อืม อืม ไม่อย่าท่าโทรศัพท์นำเด้
อยากเปลี่ยนสีใหม่
<laughs> โอ้ โอ้เอาทุกซอกทุกมุมเลยตัวนี่เนาะ โอ้ เป็นสีรองพื้นกันสนิมครับพี่น้อง เนื้อสีก็จะประมาณนี้นะครับเด้อ โอ้ มันท่าแล้วนี่ เนียนดีเนาะ เนียนกิ๊บเลย เนี่ยสีเนียนกิ๊บเลยครับพี่น้อง อันที่ทาแล้ว โอ้ บ่ธรรมดาตัวเนี่ยฝีมือช่างโหน่งเนี่ย โอ้ สีนวลเลยครับ สีเนียน เนียนดีครับ มันมีร่องมีรอยเลย เนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลย โอ้ สีนี่กินฉุนจักหน่อยเนาะ
โอ้
แสดงว่าใช่อัน ที่เหนืออันบ่
ครับใส่เติมนี้เลยครับ
โอ้
มันหน่อยครับ
ของแม่นกินฉุน
มันก็ดีนะมันนั่น
แห้งเร็ว
มันแห้งแล้วมันก็เนียนพร้อม มันเหนียวๆแล้วมันนั่น มีรอบสองมันจะเป็นขุยๆ
อ๋อ เออ
เสานี่ทาสี่รอบ
<laughs>
<laughs> เจออันพื้น อันนี้ก็ทาแต่เสา
เนียนกิ๊บเลยครับ แถวนี้เพิ่งลงรอบแรกครับพี่น้อง รอบแรกก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ยังเห็น สีที่ยังบ่มิดอยู่ครับ ยังเห็นเป็นกระด่างกระดำอยู่ ก็ รอบสองก็จะ เนียนขึ้นมาอีกครับ อู้กบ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  กบฟูน้ำโอ้ ปลาโต ขอบคุณนะครับลูกปลา โอ้ เดี๋ยวขยายให้เบิ่งครับ นี่ครับ ลูกปลา ยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำเลย โอ้ ปลาหลายครับ และเพิ่นว่า ความอุดมสมบูรณ์ของน้ำ พืชพันธุ์ธัญญาหารของพื้นดิน ก็สิเป็นอาหารของป่านะครับเนาะ ครับ ความสุขเล็กๆความสุขยามมื้อแลงครับผม หลังเลิกงานก็ได้มานั่งแยงนั่งเบิ่ง ผลงานและ ความ ใส่ใจ ในการบำรุงดูแลรักษาต้นไม้บ่ว่าจะเป็นต้นมะพร้าว ต้นกล้วยต้นอิหยังต่างๆเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็น ความสุขหลังเลิกงานยามมื้อแลงครับผม พอได้ยนได้แยง โอ้มื้อนี้5 โมงแลงล่ะ ยังมีแสงแดดครับ ปกตินี่หมดเลยครับ ปกตินี่5 โมงแลงนี่บ่มีแดดครับ ซุมื้อ แต่มื้อนี้พัดแดดยังมีอยู่ครับ โอ้ บรรยากาศ โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้า ตอนนี้อุณหภูมิก็ประมาณ 26-27 องศาครับ ถือว่าร้อนเอาการอยู่ บ้านพี่น้องหรือว่าบ้าน FC เป็นจั่งใดแน่น้อครับผม จั่งใดกะ รายงานเข้ามาให้ช่างโรจน์ได้ทราบแหน่เด้อ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับ ที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ด้วยดีมาตลอด พ้อกันคลิปหน้ามื้อใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ